ซ้ำขอบคุณค่ะ
สองมือค่ะสองมือค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปตอนเย็นค่ะ
ไปตอนเย็นค่ะ
เอ้า นายตาจะไม่ไปร้องเพลงด้วยเหรอที่บ้านใหม่เหรอ
ได้ค่ะ
ร้องเพลงอะไรล่ะ
แล้วค่ะบอก
อ่ะร้องเพลงอะไรคะ
เดี๋ยวเต้นไปจริง
โอ้ยเพลงเดี๋ยวเบิร์ดปีประสาทเจ้า
ตัวเด็กตัวกี่ตัวค่ะตัวเด็ก ยังก่อนนอนอะไรกันหนู
เพลงทำไมอะเพลงหากินเจ้า
แต่ร้องว่ายังไงนะ
เดี๋ยวเต้นไปจริง
อ่ะหนึ่งสองสามไปเร็ว
เอาร้องให้ฟังที่โชว์ก่อนโชว์ก่อนท่อนหนึ่ง
ไม่เอา
อ่ะงั้นหนูก็เอาไมค์หนูไปร้องที่บ้านใหม่นะ
คุณญาติน้องเพิ่นตื่น
เพลงตัวแฟนนะ
โอเคค่ะพ่อจ๋า
หนูกินอะไร
กินขนม ขนม พี่อยากกินขนมได้เยอะ
หนูนอนนอนใส่มันขึ้นนอนอยู่ห้องโถงดี
นอนอยู่นี่แล้วนอนอยู่บ้านแล้ว ขอนอนรับอันผมมาประมาณตี 5เห็นแต่อันเมียเสียเนื้อ อันรับข้างละแม่ครับอันโตเกียวตอนนี้ตามมาหลีอยู่ห้องนอนต้องพวกอ่านนะขอรับผมไงไร
กระดาษเพื่อการว่านกับมาตรอันบึงการน้ำมัน
ตั้งเนี่ย
นั่นละ
อ๋อ
น้องหลับเหรอน้องเกียวหลับเหรอคะ
เกี่ยวหลักค่ะนี่หนูเกี่ยวหนูมานี่
แปรงฟันไหมล่ะ
แฟนค่ะ
แต่ค่ะ
ไม่แปรงฟันระวังมัน คุณหมอ
ระวังได้ไปหาหมอนะคะ
ไม่หนูไม่ได้หาหมอ
เพราะว่าหนูเป็น
เอาพี่ตู่บรมาตี
แต่อยู่กัน
เออมันไปหาหมอดอกดี
พี่ตู่บรมาตีพี่ตู่อ่ะ
พี่โต้สอบอันสีเลื่อนขึ้นม.1วันที่23 ก็เริ่มบ่ได้มาอันใหญ่อยาก้มาอันนาลาเบิด
โอ เออ
หมู่บ้านมาส่งน้องขึ้นรถอันน้องว่าพี่โต้
ค่ะหนูว่าแบบนั้นจะดีกว่ามัน save ตั้งแต่
ขอกอดพี่โต้ได้ไหมล่ะแต่ละ กอดอายนะกอดสิว่า
ค่ะ
ขอกอดพี่โต้หน่อยนะนะ
ค่ะ
เออพี่ตู่ไม่ได้มาเที่ยวด้วยเลยอ่ะ
ณวันที่25เราก็จะไม่ต้องใช้แล้ว
ขี่รถทัวร์มา
แต่ว่ามีพี่อะไรอยู่ข้างหลังนะ
แล้ววันที่30 เราก็จะแบ่ง
พี่ตะกายค่ะ
พี่ตะกายก็มา
ค่ะพี่ตะกายว่าของหมูสอนก็บอกยายไส้ ให้เราผ้าไอ้ไส้มา
โอเค ค่ะ
<laughs> สิว่าขึ้นมาบ้านของน้องพยายใช่เนาะ
เออแล้วแกกินปอดรถแมคโคร
โอ้ยผมคือสวยแท้ผมนะ
ได้ค่ะ
ผมสีนะ
มากหลายแต่โทรหาคนนั้นคนนี้
ให้พ่อทำ ให้พ่อทำสีหน่อยเด้อให้พ่อทำด้วยหน่อยเด้อ
เป็น 25เป็นใส่เสียงนะคะ25ใส่เสียง
ให้พ่อทำสีไหนคะ
ชมพู
26เต้น
สีแชมพูอ๋อสีชมพูไง
ใส่ MV เออ 30เต้นถ่าย MV
ป้า
โอเคค่ะได้ค่ะ
หนูชอบนี้แล้วหนูก็เอา
อะไรลูก
ค่ะ
ข้าวมาหาหนูจะเอา
ค่ะเดี๋ยวคุณยิ้มรบกวนแจ้งกับ
เอาสีไหนอีกคะ
สีชมพู
ทีมว่านี้แจ้ง
สี
อ่ะ
โทรหน่อยนะคะว่า
เก่านะ
เอ๊ะ
วันที่ 25 เราไปกี่โมงถึงกี่โมงเพราะว่า
โอ้สีเก่า
สีเราเอาสีนาริตะ
เวลามันน้อยลงเนาะ ค่ะเริ่มกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
สีนาริตะ
สีอนิตา
เอาสีฮากุ
อืม
ไม่จะเป็นจบกินนะ
วันนี้กินข้าวหรือยัง
ก็
กินข้าวหรือยังคะ
พ่อสีอะไร
ถ้ามันสั้นแล้วก็
พ่อสีดำพ่อสีดำ
เราเริ่มซักประมาณ
พอเราว่าเอาไป
หนูไม่แน่ใจว่ามันอัดเสียงมันใช้เวลากี่ชั่วโมงแต่ว่าเราก็มีเวลา
ทำไมพ่อไม่เอา ทำไมพ่อไม่
ผมพ่อสีดำ
สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี้ยได้อยู่
เอา ผมอ่ะ ทำไมพ่อไม่เอาสี
อ๋อวันที่ 30
พ่อหม้อผมให้ผมยาวเหมือนนิตาเนาะ
วันที่ 30 สักกี่โมงเราก็ว่านะคะเราจะรีบ
ผมนิตายาวแล้วสวย
ไม่ใช่มันยาวมากเลยอ่ะพรุ่งนี้เนี่ย คุณพ่อต้องไปทำยาวนะ
ทำยาวจะไหนมันผู้ยิ่ง
ผมยาวค่ะ ใช่ผมมี
ถ้าเป็นเจ๊ไฟถึงจะได้เจ๊ไฟจะทำได้อยู่
ที่ไฟ
ใครเป็นเจ๊ไฝอ่ะ
ลองของแท้บ้างเนาะของแท้ด้วยของแท้แล้วหนึ่งสองสาม
เอาลองของแก
ที่ก็ใช่
โอ้ย
ใช่ ใจ เกินเนี่ย
น้ำลายน้ำลายฟองดง
ทำไมหนูไม่กัดกินเป็นชิ้นคำใหญ่ล่ะ
หรืออยากกินครีมมันเลย กินสตรอเบอรี่ครีมสตรอเบอรี่
ก็ไม่อยากกินกรอบ
อืม
ไม่อยากกินกรอบด้วย
อืม ยาโนมาโทรหาคุณอาอยู่ตัวพนักสิมาหาหลานสิบ้าเมื่อไหร่ล่ะ
จาก อันกสิบนี่ละแต่ไปบ้านนี่ละแถวๆช่วงกรุงเทพมันต้องไกล
อืม
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะลูก
เสียงตกขาพี่ไก่
โอ้ย โอ้เป็นบาทเป็นความ เออ มาหน่อย
อันนี้แต่บายพ่อก่อนนะงั้นนะบายก่อนเร็ว
ได้พ่อก่อนเร็วๆลิตาสวัสดีค่ะจะสวยก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สองมือค่ะสองมือค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้
โอเคค่ะ
ยสวัสดี จ้าแค่นี้
โทรมาอ่างพอกินฟันอู่ นาตา กินขนมกรุบกรอบโทรมาอ่างพออ่างทางไปแล้วพี่น้อง วันนี้มีงานที่อำเภอคงจังหวัด นครราชสีมานะครับแต่พบพอกันกับที่งานโตเกียวมิวสิคที่